รั้งหนึ่งนะคะนี่ค่ะสวนพุทรานะคะเตรียมมุ้งแล้วนะคะส่วนนี้นะคะพุทราเราเริ่มเป็นดอกแล้วนะคะบางส่วนเราก็ยังไม่เอามุ้งขึ้นเนาะ บางส่วนเราก็เอามุ้งเนี่ยเตรียมตัวแล้วนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะมุ้งมัดแล้วนะคะเดี๋ยวพอจับลูกปุ๊บเนี่ยเราก็จะกางมุ้งเลยนะคะกางมุ้งเลยไม่ให้แมลงวันเข้าไม่ให้แม่วันทองเข้าไม่ให้แมง อะไรเข้าไปเลยนะคะ ลูกค้าเออไม่ใช่ค่ะเออขอโทษค่ะ <laughs> เออหลายๆท่านนะคะเอ่อท่านผู้ชมหลายๆท่านถามเข้ามาว่าอ้าวแล้วถ้าไม่ให้แมงเข้าเนี่ยมันจะผสมเกสรได้หรือเปล่า พี่มินจะบอกว่าขั้นตอนของที่การมุ้งเนี่ยคือจะต้องให้ขนุนเนี่ยออกลูกแล้วนะคะออกลูกแล้วคือออกลูกมาส่วนหนึ่งคือหัว เท่าเอ่อนิ้วก้อยนะคะเท่านิ้วก้อยเนี่ยนะคะก็เราถึงจะเอามุ้งลงนะคะเห็นไหมคะเสามุ้งหลายๆท่านบอกว่าตอนกลางมุ้งอ่ะถ่ายให้ดูได้ไหมนะคะ พี่มิ้นเนี่ยมีปัญหาดูหนึ่งอย่างคือพี่มิ้นทำงานอยู่ที่ขอนแก่นนะคะวันที่เขาเอามุ้งลงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงกับวันหยุดของพี่มิ้นพี่มิ้นก็อาจไม่ได้มานะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะสวนเรา วืบ ฝั่งนี้ใช่ไหมคะยาวไปถึงนู่น ขึ้นไปนู่นเลยนะคะ นู่น นี่นะคะ แล้วก็ยาวลงไปถึงนู่นเลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะนี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้ก็เตรียมมุ้งเรียบร้อยอ่ะพี่มิ้นพาไปดูค่ะ นี่ค่ะนี่มุ้ง เห็นไหมคะ เสา สลิงลวดไม้ค้ำเรียบร้อยนะคะ อันเนี้ย หลายๆท่านอยากปลูกก็ทำได้เนาะทำได้ก็คือปลูกนะคะปลูกให้ต้นมันสักประมาณ ปีแรกยังไม่ต้องใส่มุ้งก็ได้นะคะเพราะต้นเล็กอยู่ปีที่สอง ไม่อยากใส่ก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ปีที่สามมันใส่นะคะเพราะว่ามันจะเป็นลูกเยอะมากนะคะเพราะว่าต้นมันแข็งแรงเต็มที่แล้วสามปีนะคะ คุณควรใส่เพราะว่าคุณจะได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแมลงไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่กางมุ้งอ่ะแมลงอ่ะมันชอบมากเลยพุทราคุณหลายๆท่านเหมือนอดีตก็รู้ว่า พุทราน่ะหนอนเยอะใช่ไหมคะเพราะว่ามีแม่มันทองอ่ะไปหย่อนไข่ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วพอมันเริ่มสุกมันก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็เป็นหนอนนะคะ อันนี้ของเราอ่ะ พอลูกเล็กอ่ะ ออกมาลูกเล็กเท่านิ้วก้อยอ่ะยังไม่ได้หย่อนเลยคือแม่มันทองเขาจะไม่หย่อนในช่วงนั้นค่ะเพราะว่ามันยังเป็นลูกเล็กและแข็งอยู่เขาจะหย่อนตอนที่มันลูกมันกำลังหนุ่มหนุ่มยังไม่สุกนะคะหนุ่มที่แบบเต็มที่ลูกใหญ่แล้วเขาจะไปหย่อนนะคะ พอลูกเล็กเท่านั้นอ่ะเราก็เอากางมุ้งลงนะคะแล้วก็ อัดฉีดยาหนึ่งรอบอัดฉีดยาเพื่ออะไรเพื่อฆ่าแมลงในมุ้งนะคะระหว่างกลางอ่ะมันก็อาจจะหลงเหลืออยู่ในมุ้งใช่ไหมคะแล้วก็อัดฉีดฆ่ายาฆ่าแมลงในมุ้งหนึ่งรอบ แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะตกค้างนะคะเพราะก่อนมันจะโต <laughs> มันจะใช้เวลาประมาณสองเดือนกว่าลูกพุทราจะโตใช้ประมาณเวลาสองเดือนคือมันกระจายระเหยระเหิดมันไปหมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะมุ้งพี่มิ้นนะคะนี่ค่ะ แนวแนว <laughs> ไม้ค้ำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่มิ้นเจอพายุนะ ส่วนพี่มิ้นปีก่อนถ้าใครได้ติดตามคลิปนะคะ เจอพายุนี่มุ้งพี่มิ้นระเนระนาดหมดเลย เหมือนโดนระเบิดสิบลูกนะคะ ลงนะคะ คือตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้เป็นเรื่องโจ๊กหรอก ตอนนั้นก็เครียดอยู่นะคะ เครียดๆนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะเครียดไปทำไม เราก็เลยทำใหม่นะคะ ก็ได้แต่ทำใหม่อะไรเนาะ ไปค่ะ เข้าสวนกัน ได้ๆนี่ค่ะ อันนี้ยังไม่กางมุ้งก็เห็นแต่ลวดสลิงแล้วก็เสานะคะ แล้วก็ต้นพุทราเรา ตอนนี้ต้นพุทราเราเนี่ย ต่อจากที่เราตัดตอนะคะ เดือนพฤษภาเราตัดตอนะคะ การตัดตอก็คือว่าพอต้นมันขึ้นมาฟืบ เก็บลูกหมด เก็บลูกหมดปุ๊บ เราก็จะตัดตอ แล้วก็ให้มันต้นขึ้นใหม่นะคะ ก็เรียกว่าการตัดตอเนี่ยคือ คือต้นขึ้นใหม่มาแล้วค่ะ แล้วก็ออกดอกเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ผ่านการฉีดฮอร์โมนไปหนึ่งรอบนะคะ ฮอร์โมนฉีดเพื่ออะไร ฮอร์โมนฉีดเพื่อการเร่งดอกแล้วก็จับลูกค่ะ ก็คือให้มันจับลูกเนาะ เนี่ยค่ะ พอมันออกดอกมาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยช่อดอกเห็นไหมคะ ช่อดอก พอออกดอกมาปุ๊บ ถ้าฉีดฮอร์โมนไปปั๊บ แล้วมันได้ผลดี คือยี่ห้อนั้นนะได้ผลดีสมมุตินะคะ มันก็จับลูกเลยค่ะ แล้วลูกแรกที่จับก็คือจะเป็นพุทราจัมโบ้นะคะ พุทราจัมโบ้ลูกใหญ่เท่าแอปเปิลนะคะ นะคะ นี่พี่มินพาดูเนาะ มา นี่ค่ะ โอ้ นี่แผ่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แผ่แล้ว ต้นใหญ่เลยเนาะ ตัวเนี้ย ออกดอกเยอะด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวสักประมาณเดือนตุลาเราจะเห็นว่าลูกมันอาจจะเท่า เอ่อ นิ้วโป้งอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นนิ้วก้อยนิ้วโป้งแล้วพี่มิ้นอาจจะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะ ว่าพอเริ่มจับลูกแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ่ายให้ดู ตอนฉีดยาเมื่อกี้พี่มิ้นก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ถ้าถ้าใครยังไม่เห็นก็ไปย้อนคลิปดูหรือไม่ก็กดกระดิ่งติดตามกันมานะคะ นี่ดูดอกดูดอก <laughs> เห็นดอกไหมคะ นี่ค่ะ พุทรานมสดก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ แต่ว่าคนที่จะทำพี่มิ้น โดยเฉพาะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คนรุ่นใหม่อย่างพี่มิ้นเนี่ยนะ หรือว่าคนรุ่นน้องที่มีใจรักเกษตรนะคะ คุณทำใจไว้เลยนะคะ เหนื่อยแน่นอนค่ะ เหนื่อยจริงๆอะนะ เพราะพี่มิ้นก็เหนื่อย <laughs> คือมันเหนื่อยแน่นอนค่ะ แต่ว่าพอมันคนที่ชอบ ถ้าเป็นคนที่ชอบอะได้เห็นผลผลิตตัวเองออกมา มันก็จะแบบรู้สึกแบบ โอ้ มีความสุขลึกๆในความเหนื่อยแล้วก็ความหน้าดำ <laughs> นึกภาพออกไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นสวยไหม นี่ ต้นสวยเนาะ นี่ค่ะ อุ้ยจับช่อเยอะมากเลยอันเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันออกนี่เป็นจัมจัมโบ้หมดเลยนะคะ เนี่ย ช่อเนี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยออกดอกช่อ การออกช่อก็คือเนี่ยค่ะ ไม่ได้ออกดอกช่อเดียวเนี่ย จับอันนี้เกสรเนี่ยมันไม่ได้ตัวเมียนะ เราต้องแปลงเพศก่อนนะคะ เนี่ย ใช้ฮอร์โมนเพื่อแปลงเพศผู้ให้เป็นเพศเพศเมียก่อนนะ เห็นไหมคะ มันจะออกช่อมาแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม สวยมากเลยค่ะ นี่ ยาวมากเลยนะ มุ้งที่เรากางอ่ะ เราไม่สามารถกางคุมพื้นที่ของสวนเราทั้งหมดได้ เพราะว่าเราก็จะปลูกอย่างเงี้ยนะคะ กระวอกกระแวกแบบตรงนั้นทีตรงนี้ทีอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยจะแบ่งกลางนะคะ เช่นว่าตรงเนี้ยห้าไร่ ตรงของพี่มิ้นเนี่ยนะ ห้าไร่ แล้วก็กางห้าไร่นี้ไปก่อน แล้วเราไปปลูกอีกหกไร่ เราก็กางหกไร่นั้นนะคะ แบ่งกลางนิดนึง เพราะว่าถ้าคุณคุมทั้งหมดสิบไร่อ่ะ มันจะ มันจะกว้างเกินไปใหญ่เกินไปแล้วรื้อมันจะมันจะเหนื่อยนะคะ มันจะไม่เสร็จเร็วอย่างนี้นะ ก็จะต้องแบ่งพื้นที่นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่คือต้นพุทราอาจจะไม่มีอะไรให้ดูนี่สักเท่าไหร่ แต่ว่าพี่มิ้นให้ดูว่าตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วนะ ดอกมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกมาแล้วก็เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวเหนื่อย <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ช่วงนี้เป็นดอกเนี่ยฉีดฮอร์โมนได้เลยนะคะ ฉีดเพื่อทำให้ดอกที่บานออกมาจับลูกนะคะ จับลูกขั้วเหนียว จับลูก แล้วก็แปลงเพศผู้เป็นเพศเมีย เพศกระเทยเป็นเพศเมีย ให้มันจับลูกดกดีนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นู่นความสวนเรายาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เห็นไหมคะ เสามุ้งสีส้มนู่นเลย นู่นค่ะ แต่พี่มิ้นอาจจะไม่พาเดินถึงนะ เพราะว่าเหมือนกันไง ไม่ใช่ว่าตรงนั้นคือออกลูกแล้วเงี้ย มันก็ออกดอกเหมือนกัน ก็จะพาดูแค่นี้นะคะ อืม นี่อุ้ยนี่ดอกเยอะมาก ดอกเยอะมากเลย ดูสิคะ ดู เนี่ย อันเนี้ยพุทรา มีคนถามว่าพุทราเนี่ยออกดอกมารอบเดียวหรือเปล่า ไม่นะคะ เขาจะเริ่มออกดอกตั้งแต่ เอ่อ พุ่มขึ้นข้าง ขึ้นค้างนะคะ พุ่มขึ้นค้างคือแบบนี้ค่ะ ขึ้นค้างแบบเนี้ย ออกดอกไปเรื่อยๆจนถึงเดือน มกราเลยนะคะ มกรากุมภาเลย <laughs> ออกดอกไปเรื่อยๆ แต่ว่าคุณสามารถทำให้ดอกมันจับลูกได้หรือเปล่าแค่นั้นนะคะ นั่นคือฝีมือของเกษตรกรนะคะ ว่าทำได้ไหม บางคนก็ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เนื่องจากปัจจัยหนึ่งอากาศ ฝนฟ้าอากาศสองก็คือ อาจจะฉีดฮอร์โมนไม่ถึงจังหวะ สามก็คือสวนนั้นไม่มีน้ำให้อย่างเงี้ยนะคะ น้ำไม่เยอะ น้ำไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ต้นไม่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่พอดอกก็ร่วงนะคะ เป็นจับดอกเสร็จแล้วดอกก็ร่วง มีลูกไหมมีบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ดก แล้วไม่ดกยาวนาน ถ้าใครที่ทำได้ก็ดกยาวนานเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหม ออกดอกมา <laughs> นี่พุ่มนี้ อู้ย พุ่มนี้สวยจังเลยเนี่ย ดูสิคะ นี่ โอ้ ไป พี่มินพามาดูแค่นี้นะ อันนี้มุ้งเราค่ะ มุ้งเรา อันนี้ใช้หลายปีแล้วนะคะ มุ้งเนี่ยไม่ใช่มุ้งเหมือนมุ้งนอนนะคะ หยาบ เป็นไนล่อน เห็นไหมคะ เป็นไนล่อนเลยนะคะ แข็งหยาบ คืออะไรเล็กๆน้อยๆลมหรือว่าอะไรเนี่ยทำให้มันขาดไม่ได้นอกจากว่ามันจะโดนอะไรที่รุนแรงจริงๆนะคะ เช่นไม้ล้มทับหรืออะไรเงี้ยนะคะ มันถึงจะขาดได้นะคะ แต่ขาดก็ซ่อมได้ค่ะ ขาดก็ซ่อมได้เนาะ นู่นยาวไปนู่นเลยนะคะ นี่นะ อันนี้พี่มินพามาดูสวนเนาะ นู่น ยาวไปนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ พาไปดูฝั่งนู้นเนาะ อืม สตาร์ทรถไว้ <laughs> อันนี้มะนาวพี่มินค่ะ มะนาวสวนนี้นะ มะนาวที่อยู่ที่สวนพุทรานะ มะนาวที่สวนไอเขาเรียกอะไร มะนาวที่สวนขนุนก็มีนะคะ ดูดู อันนี้คือเราที่เป็นสแลนสีฟ้าๆคือเราทดลองปลูกผักหวานนะคะนะ แต่ว่าเราทดลองดูแล้วมันไม่ได้นะคะ มันมันอาจจะเนื่องจากว่ารากยางมันอาจจะทำให้ต้นผักหวานแยกอาหารหรืออะไรต่างๆ มันมันขึ้นไม่ดีค่ะ ถ้าใครอยากไปปลูกอ่ะพี่มิ้นก็แนะนำ ถ้าเก่งเสียนจริงๆเอาน้ำเข้าอย่างเงี้ยอาจจะมีรอดบ้างนะตายแต่ตายเยอะค่ะ ตายเยอะ ตอนนั้นตายหมดหรือยังก็ยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การรอดอ่ะ มันไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ อืมไปนู่นค่ะนู่นพี่มิ้นพาดูเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะมีที่กางมุ้งแล้วก็ยังไม่มีเงินกางมุ้งนะคะ <laughs> ยังไม่มีเงินกางมุ้งเพราะมุ้งเนี่ยกางต่อไร่หมดประมาณสามหมื่นห้านะคะไร่หนึ่งนะคะหมดสามหมื่นห้าได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่ฝั่งนี้จะเป็นพุทราเล็กค่ะ ว้าวหน่อไม้ใครอยากทานหน่อไม้บ้าง ดู ยกมือมา โอ้หน่อไม้ค่ะนู่นมะม่วงก็ยังเต็มต้นอยู่เลยนะคะ เยอะมากเนี่ยค่ะสวนมะม่วงเราที่เราเอาไปขายที่ร้านนะคะเนี่ยเราไปขายที่ร้านแล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะคะมะพร้าวที่เราปลูกไว้นะคะนู้นยาวถึงนู้นเลยนี่ค่ะปลูกไว้กินปลูกไว้ปั่นที่ร้านนี้ค่ะนู่นพี่มิ้นเดินไปไม่ถึงนะคะ อาจจะพาชมแค่นี้นี่คือ สวนพุทราที่ยังไม่กลางนะคะ ของเราอีก โอเค วันนี้พี่มินพามาดูแค่นี้กันนะ เดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูพี่เพชรกรีดยางแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อน กดกระดิ่งติดตามกันมานะคะ พุทราออกลูกพี่มินมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงจะได้เห็นนะคะ ว่าพุทราเป็นลูก แล้วจะน่ากินขนาดไหนนะคะไป วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ